สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้ค่ะ น้ำมีมีด เทพสตราจากนารายณ์นะคะแล้วก็หน้าเกี้ยวนะคะทุกท่านนะคะเป็นด้ามงา ฝักไม้นะคะทุกท่านแล้วเป็นด้ามงาแกะสลักและฝักไม้นะคะเป็นมีดสำหรับพกพาเนาะนะคะสำหรับเดินทางไปไหนมาไหนนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีให้เลือกหลายแบบหลายแนวนะคะ นะคะเรามาชมเล่มแรกกันนะคะทุกท่านค่ะ อันนี้ก็ด้ามรวมฝักเก้านิ้วนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเฉพาะใบห้านิ้วเนาะนะคะ ค่ะมีความสวยงามมากๆเลยเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะตรงนี้เป็นนาคนะคะ ตรงนี้เป็นเงินค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะแหมเป็นเงินนะคะ แหมมีความสวยงามงามมากๆเลยนะคะทุกท่านมีความสวยงามในตรงนี้ก็จะปิดด้วยเงินนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะแหมสวยงามมากๆเลยนะคะงาช้างก็ฉ่ำนะคะทุกท่านฉ่ำเป็นลำเทียนทำเป็นน้ำผึ้งเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สำหรับพกพาเนาะเดินทางไปไหนมาไหนใกล้ไกลนะคะทุกท่านขับรถไปไหนกลางค่ำกลางคืนเนาะดึกดึกดื่นดื่นเราก็อบอบอุ่นใจนะคะ ไหว้เอาหลวงพ่อไปด้วยนะคะทุกท่านถ้าท่านมีหลวงพ่อแล้วก็ บูชาหลวงพ่อไปแล้วท่านก็ฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานของท่านนะคะท่านจะได้ปกปักรักษาเรานะคะและครอบครัวนะคะไปไหนมาไหนคุ้มครองปลอดภัยนะคะนะคะ หรือว่าเราบูชาติดบ้านไว้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเทพสัตราจากนารายณ์นะคะเนี่ยค่ะเทพเป็นอาวุธของเทพเจ้านะคะทุกท่านเนี่ยค่ะมีความศักดิ์สิทธิ์สวยงามมากๆเลยนะคะเข้มขลังมากๆเลยนะคะ มีดก็ผสมเหล็กน้ำพีนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะอันนี้เป็นส่วนผสมเหล็กน้ำพีที่จะออกเป็นเงาๆอย่างนี้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ ใครอยากอมองหาที่สำหรับพกพาได้เนาะใส่กระเป๋านะไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ทุกวันนี้มีกระเป๋าให้เราเลือกหลายแบบหลายแนวเนาะนะคะผู้ชายก็จะมีกระเป๋าคาดหน้าอกนะคะผู้หญิงผู้หญิงก็ ท่านผู้หญิงก็จะมี กระเป๋ามีหลายแบบให้เลือกนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเรามารับชมเล่มที่สองนะคะนะคะ ด้ามรวมฝักค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะเก้านิ้วเช่นกันนะคะใบเฉพาะใบห้านิ้วเนาะนะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์เช่นกันนะคะนะคะ เป็นแหมแหมเงินนะคะสวยงามมากๆนะคะ ดูป้องอ้อยไข่เม็ดปลานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะนี่ค่ะปิดด้วยเงินนะคะนี่ค่ะ งาช้างก็เก่าฉ่ำมากๆเลยนะคะทุกท่านเป็นลำเทียนเลยเนาะเนี่ยค่ะ สวยงามเหมือนน้ำผึ้งเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เรามารับชมข้างในกันนะคะเนี่ยค่ะ ข้างก็ปิดด้วยเงินนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความสวยงามและศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆมีดเล่มนี้เก่าเก็บนะคะทุกท่านไม่ได้เป็นสนิมนะคะเขาก็จะเป็นคราบที่ คุณตาท่านไม่ได้ใช้นะคะท่านก็เอาไว้ บนหิ้งพระนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เพราะว่าท่านอายุมากแล้วเนาะท่านก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้ขับรถไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ น้ำก็ไปได้มาจากของคุณยายนะคะเนี่ยค่ะ เป็นลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะณเมตตามหานิยมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะณเมตตามหานิยมคนเคารพเกรงขานนะคะ ไม่ว่าทำมาค้าขายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มี บูชานาคเกี้ยวไปติดร้านติดตัวไปนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีณเมตตานะคะ คนเคารพเกรงขานนะคะ ทุกท่านเนี่ยคนเมตตาปานีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยมีอำนาจบารมีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไปไหนมาไหนพกติดตัวนะคะ ทุกท่านหรือว่าเรามีไว้ติดบ้านนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ป่าพวกผีปีศาจลมพัดลมเพมนต์ดำคนโดนของเนาะบางครั้งก็อาจจะมีลมพัดลมเพนะคะ ทุกท่านค่ะ ทุกวันนี้ยังมีอยู่นะคะ วิญญาณเล่ร่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เวลาขับรถไปไหนมาไหนก็เราก็ไม่รู้ว่าที่ตรงนั้นมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามีมีวิญญาณเร่ร่อนนะคะ ที่เขาบอกว่า วิญญาณเร่ร่อนผีแบบเนาะผีทเวสีอะไรอย่างนั้นนะคะ ด้ามรวมฝักไม่ถึงเก้านิ้วดูดีนะคะ เฉพาะใบก็ห้านิ้วเนาะเนี่ยค่ะ งาช้างก็สวยฉ่ำมากๆนะคะ ที่แตกเป็นริ้วๆอย่างนี้ก็คืองาเก่างาแก่นะคะ ทุกท่านเวลาที่เขาเอามาทำเป็นเวลา แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปีขึ้นไปเขาก็จะเป็นรากผักชีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นมีดสองกษัตริย์เช่นกันค่ะ ทุกท่านนะจ๊ะสำหรับพกพาเนาะนะคะ แหมก็สวยงามมากๆเลยแต่เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ นาคแล้วก็เงินนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดมองหานะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นเทพสัตราจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านไม่ใช่สนิมนะคะ ใบมีดที่เอามาตีหล่อหลอมนี่ก็จะมีส่วนผสมหลายอย่างเนาะนะคะ ส่วนผสมที่เป็นเหล็กมงคลนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สันมีดก็จะหนาค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะปิดด้วยเงินนะคะ ข้างนี่ค่ะ มวลสารไม่ว่าเกศาหลวงพ่อหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผงต่างๆจะบรรจุใส่ตรงนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ หลวงพ่อท่านจะทำพิธีปลุกเสกนะคะ ทุกท่านค่ะ นะคะแต่ท่านจะทำพิธีปลุกเสกเนาะนะคะ ส่วนทุกทุกอย่างที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ เป็นมงคลก็จะใส่ตรงนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงข้างนี้นะคะ ท่านใดมองหาอยู่เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านหรือว่าจะ add ไลน์มาหรือว่าจะโทรตรงก็ได้นะคะ ค่ะ เรามารับชมเล่มนี้ต่อไปนะคะนะคะ อันนี้ด้ามงาช้างแกะสลักนะคะ ทุกท่านนะคะ ด้ามรวมฝัก แปดนิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเฉพาะใบมีดก็ห้านิ้วเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นมีดสำหรับพกพาเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพระนารายณ์เนาะนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นปู่พระฤาษีเดินดงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ งาช้างก็ เก่าแก่มากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นมีดสองกษัตริย์เช่นกันนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์สวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ นะคะ สำหรับพกพานะคะ ทุกท่านนะคะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เทพสัตรานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีหลายแบบหลายแนวให้เราเลือกเอ่อแล้วแต่ท่านใดชอบเอ่อลายไหนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อาวุธของเทพเจ้าเทพสัตราจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ แน่นหนามากๆเลยนะคะ เรามารับชมมีดเล่มนี้ต่อไปนะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้ามงาแกะสลักเช่นกันนะคะ ทุกท่านนะคะ ด้ามรวมฝักแปดนิ้วครึ่งนะคะ เฉพาะใบมีดก็ห้านิ้วนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็สำหรับพกพาเนาะเดินทางไปไหนมาไหนใกล้ไกลนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ หรือว่าไปนอนต่างที่ต่างถิ่นเนาะบางทีเราไม่รู้ไปเอ่อนอนทับที่ใครนะคะ ทุกท่านเราอาจจะมีวิญญาณเร่ร่อนหรือว่าลมพัดลมเพนะคะเนี่ยค่ะ เป็นพระนารายณ์นะคะ ทุกท่านเป็นงาช้างแกะสลักนะคะ ด้ามเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปู่พระฤาษีเนาะนะคะนะคะ สวยงามมากๆเลยช้างงาช้างจะเก่าแก่มากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ นะคะนาคแล้วก็เงินนะคะแหมก็มีความละเอียดมากๆเลยนะคะ เม็ดไข่ปลาเนาะนะคะป้องอ้อยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ลายนาคเกี้ยวนะคะ นาคสมพงษ์นะคะ ทุกท่านนะเมตตามหานิยมเนาะนะคะ นี่ค่ะ เอ่อเป็นเหล็กจุดๆอย่างนี้ก็ผสมเหล็กน้ำพีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นเงาเงาแบบนี้ผสมเหล็กน้ำพีนะคะนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเป็นเหล็กมงคลเป็นเหล็ก พุทธคุณสูงส่งนะคะ มีพุทธคุณในตัวนะคะ ทุกท่านนะคะ ลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นะคะนาเมตตามหานิยมนะคะ ทุกท่านคนเก่งขานไม่ว่าพกไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ หรือว่าการค้าการขายนะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ทำมาหากินขึ้นเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกท่านค่ะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเนาะกดไลค์กดติดตามน้ำนะคะ เดี๋ยวน้ำจะมีมีดนะคะ ไม่ว่ายุคต้นๆหรือยุคกลางๆนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะคะ สุดท้ายนี้น้ำขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ